สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ2 วันที่แล้วรัฐบาลได้ขอ เปิดรัฐสภา เพื่อขอปรึกษาหารือและขอคำแนะนำจากสมาชิกรัฐสภาที่มีทั้งสสและสว ท่านนายกอภิสิทธิ์ได้มีข้อเสนอสำคัญอยู่หลายประการ โดยเฉพาะมีอยู่2ประการที่สำคัญมากๆเมื่อคืนนี้หลังเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นวันนี้เลยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิ4ท่าน ที่จะมาร่วม ระดมความเห็นว่าข้อเสนอของนายกอภิสิทธิ์นั้นจะลงเอยอย่างไร มุมมองแรกในวันนี้นะครับคือเป็นมุมมองของนักสื่อสารมวลชน อดีตสมาชิกวุฒิสภาดร.สมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มุมมองที่2ครับเป็นมุมมองของอดีตรองประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ คุณหมอชูชัยสุภวงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มุมมองที่3ครับเป็นมุมมองของรองศาสตราจารย์ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์สุริชัยหวันแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านครับเป็นสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเมื่อวานนี้อยู่ในสภาตลอด และ ท่านนี้ก็คือคุณคำนูนสิทธิสมานสวัสดีครับคุณคำนูนครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบพระคุณทั้ง4ท่านนะครับ เมื่อวานนี้และ2วันที่ผ่านมาเนี่ย คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากอยากจะถามอาจารย์สมเกียรติซะก่อน ว่าในฐานะที่อาจารย์เองก็เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาแล้วก็เป็นสื่อมวลชนด้วย อาจารย์ดู2วันแล้วเนี่ยมันสมหวังหรือมันผิดหวัง
ผมดูส่วนใหญ่ของทั้งสองวันนะครับบางวันอาจจะหายไปเป็นบางชั่วโมงแต่ส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านก็นั่งดูไปทำงานไปถ้าดูภาพรวมเนี่ย ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ คือเปรียบเทียบกับวิกฤตที่ผ่านมาในช่วงตั้งแต่อาเซียน summit มาถึงสงกรานต์เนี่ยวิกฤตมากๆก็นึกว่าจะเข้ามาวิกฤตหยาบคายรุนแรงโฉงชาง
ครับ
walk out ประท้วง กันมาก ซึ่งน่าจะเป็นผลสะท้อนจากความอึดอัดอัดอั้นแล้วก็ไม่รู้อะ
ครับ
จากข้างนอกแต่ก็พบว่า ผมคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ย ราบเรียบ นุ่มนวลอาจจะมีถ้อยคำที่ โฉงชางกระชับนะกระโชกบ้างพอสมควรหรือเสียดสีนี่อาจจะเห็นเยอะหน่อยอันนี้อาจจะเป็นธรรมชาติหรือวัฒนธรรมที่จริงๆก็ไม่พึงปรารถนาแต่จะมีบ้าง แต่ว่าโดยรวมเนี่ย เรียบร้อย นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดูสมาชิกวุฒิสภา จะเป็นธรรมชาติเรียบๆหมดนะฮะถ้าเป็นสสเราก็จะเห็นว่ามันจะมี2กลุ่มใช่ไหมครับคือกลุ่มเพื่อไทยคือกลุ่มฝ่ายค้านกับกลุ่มฝ่ายรัฐบาลนำโดยประชาธิปัตย์เนี่ย จะพบว่านี่พูดถึงว่าจังหวะลีลานะครับคือแน่นอนฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสสประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็จะสุภาพ อาจจะมีบางช่วงซึ่งผมฟังแล้วมันไม่ควรต้องเสียดสีหรือว่าตำหนิกันนะฮะด้วยถ้อยคำที่ไม่ได้แรงแต่ว่าอาจจะไม่สุภาพสักตอนสองตอน แต่คนที่เราคิดว่าจะแรงเพราะว่าเป็นพูดง่ายอยู่บนเวทีนะคุณจตุพรเงี้ยนะ ผมว่าเขาลดลงไปมากคือการนั่ง ในที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างในสภาเนี่ย กับบนเวทีที่อภิปรายข้างนอกเนี่ยโอ้มคนละคนนะก็อาจจะมีจังหวะลีลาแล้วก็สีหน้าท่าทางคล้ายๆอย่างเดิมแต่ว่า ลดลงไปเยอะนะครับมันก็ทำให้บรรยากาศทั่วไปเนี่ย ดูว่าจะมีความขัดแย้งน้อยลงในเชิงลีลาจังหวะหรือว่าการใช้ภาษา
ทีนี้ถ้าพิจารณาว่าเมื่อวานนี้กับเมื่อวันศุกร์นี้เป็นการเปิดสภา เพื่อปรึกษาหารือตามมาตรา 179 ที่รัฐบาลเป็นคนขอ ไม่ใช่เหมือนกับอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าสมมุติว่าเกมกติกามันมองคนละอย่างแล้วถ้ายึดมาตรการในการขอคำปรึกษาหารือเนี่ย อาจารย์พอใจไหม
พอใจครับพอใจนะคืออย่างที่อาจารย์วิเคราะห์แล้วก็บางคนอาจจะวิจารณ์นะครับว่าเหมือนอภิปรายไม่ไว้วางใจในบางเรื่องเช่นไปพูดถึงเรื่องปัญหาภาคใต้ซึ่งเก่าแก่หรือแม้กระทั่งตากใบนะเรากำลังพูดถึงเรื่องวิกฤตที่ผ่านมาเมื่อนี่นี้เองนะฮะเพราะฉะนั้นบางคนก็พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจท่องเที่ยวก็ไม่ว่ากันเพราะว่า
ครับ
มันเป็นโอกาสที่จะได้พูดแต่โดยภาพรวมเนี่ยการโต้แย้งกันเรื่องหลักฐานเรื่องภาพเรื่องการใช้สื่อเนี่ย ผมคิดว่าเป็นการแสดงออกถึงจุดยืนหรือความรู้สึกหรือความต้องการให้ข้อมูลเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการของฝ่ายค้านนะฮะแล้วก็การชี้แจงของรัฐบาลก็ฉับไวนะซึ่งชี้แจงโดยหลักฐานเอกสารที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่เตรียมให้อยู่ข้างหลังนะฮะ แต่ว่าก็ไม่มีท่าทีของการเย้ยหยันนะครับผมคิดว่าคนที่คาดหวังว่าน่าจะหลุดบ้างนะเช่นท่านรองนายกสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยปกติท่านก็จะไม่ยอมใครเหมือนกันในยามปกตินะครับแต่ตอนนี้จะเห็นว่าคุณสุเทพสุภาพแล้วก็คอยจังหวะแล้วก็เนื้อข้อมูลเท่านั้นนะอาจจะมีอยู่นิดเดียวที่ผมฟังอยู่เช่นบอกว่าถ้าคุณพูดคุณรับผิดชอบนะคุณเอ่ยชื่อนายทหารเขาเนี่ย
ครับ
<laughs> คุณรับผิดชอบนะฮะแล้วก็ตอนหลังรองนายกสุเทพก็กลับออกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ย ท่านเป็นปัญหานายทหารคนละคนเพราะฉะนั้นผมก็ได้บอกให้เขาฟ้องคุณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้อาจจะหลุดนิดหน่อย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ผมดูในภาพรวมเนี่ยเหมือนอย่างที่ท่านนายกต้องการนะคือว่าการโต้เถียงความขัดแย้งท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์พูดในตอนจบนะครับว่า เป็นการนำเอาสิ่งที่ไม่เห็นด้วยกันเนี่ยมาวางบนโต๊ะนะคือเอาออกมาให้หมดนะ
ไม่ใช่เล่นข้างนอกหรือเล่นใต้ดิน
ใช่ คือจะได้เป็นที่รู้ว่าคิดอะไรจะได้หาทางแก้ไขแต่ถ้า
เมื่อกี้ตอนต้นอาจารย์พูดอยู่ตอนหนึ่งว่าการเปิดประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีเป็นโอกาสดีของใคร
ที่จริงมันเป็นโอกาสปกติของระบอบประชาธิปไตยนะอาจารย์เจิมศักดิ์ครับคือถ้ามีความขัดแย้งในสังคมตัวแทนของประชาชนเนี่ยมาพูดกันในสภา แต่ถ้าประชาชนมีกลุ่มมีองค์กร มีความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ประชาชนก็ออกมาชุมนุมประท้วงตามระบบระเบียบที่วางไว้บังเอิญบ้านเรายังไม่มีกฎหมายที่จะวางว่าจะประชุมเมื่อไหร่ยังไงต้องแจ้งผมไปฟิลิปปินส์มาในช่วงที่นักศึกษาเขมรประท้วง รัฐบาลไทยหน้าสถานทูตเนี่ยเขาต้องบอกเลยว่ากฎหมายเขาบอกว่าวันนี้มากี่โมงกลับกี่โมงแล้วจะยืนตรงไหนนะจะพูดเรื่องอะไร
แจ้งล่วงหน้า
แจ้งล่วงหน้าไม่มีใครห้ามแต่เขาจะได้อำนวยความสะดวกกฎหมายฉบับนี้ยังไม่มีแล้วก็เคยส่งเข้ามาในสมัยผมเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพวกเราก็ค้านกันว่าไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ที่จริงก็ทำความเข้าใจให้ดีแล้วจะพบว่ามันก็เป็นแบบแผนของการรักษาระบบประชาธิปไตย
ฟังดูอาจารย์เห็นด้วยเหมือนกันที่จะมีกฎหมายในการดูแลเรื่องการชุมนุม
กฎหมายนี้ ดูรายละเอียดก่อนนะฮะคือไม่ใช่ว่าขออนุญาตแล้วไม่ให้
ครับ
ขออนุญาตแล้วให้
โอเคครับพอดีผมแวะไปถามต่อไปด้วยอีกนิดนึงครับ
นะ เดี๋ยวพูดทีหลังแต่ว่าผมคิดว่า เวทีนี้เป็นเวทีของผู้แทนของประชาชนทั้งสองสภาแน่นอน
เอาละครับครับ
ผู้แทนไม่ต้องไปพูดข้างนอกนะอาจจะไปพูดได้แต่ไม่ใช่เป็นผู้นำฝูงชนข้างนอกซึ่งมันไม่ใช่ที่
ครับ ครับ คุณหมอชูชัยครับ2 วันนี้เห็นว่าอย่างไรครับ
ผม ต้องขอโทษครับแทบไม่ได้ตามเลยฮะ <laughs> อาจจะเป็นเหตุที่ว่า ไม่ได้คาดหวังว่าพื้นที่ของรัฐสภาจะช่วยแก้ปัญหาหรือคลี่คลายปัญหาได้นะครับแต่ว่าถ้าฟังท่านอาจารย์สมเกียรติพูดนี่ก็แสดงว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้น ส่วนหนึ่งอาจจะ เป็นเพราะนักการเมืองมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเองแต่ว่าผมคิดว่าจุดสำคัญน่าจะเกิดจาก สังคมติดตามตรวจสอบมากขึ้น นะครับเพราะว่าปัญหาบ้านเมืองตอนนี้วิกฤตในหลายด้าน แล้วผมเชื่อว่าคนมีการติดตาม ในการชมในการฟังเนี่ยมากกว่าปกติ อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้การแสดงกริยามารยาทรวมทั้ง การพูดการอะไรต่างๆเนี่ยเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะถ้าฟังจากท่านอาจารย์สมเกียรติแล้วผมได้ยินข่าวบ้างบางส่วน ที่เอาหลักฐานเอาคลิปมาเปิดแล้วมาหักล้างซึ่งกันและกันซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีฮะเพราะว่า เป็นเวทีเปิดที่จะพิสูจน์ความจริงต่อสาธารณะ
ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ
ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จฮะแล้วก็ถ้ามีการ บางคนก็บอกว่ามีการตัดต่อคลิปอะไรด้วยเทคนิคอะไรต่างๆแต่ว่า
ครับ
ก็มีคนที่รู้ก็จะไป โทรศัพท์ไปทางวิทยุบ้างขึ้นในเว็บมั่งนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่บอกว่าเทคนิคอย่างเงี้ย
ครับ
ความจริงยังเป็นไงผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็มีผู้คนได้มีการตรวจสอบทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล